เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม FIFA Online 3 ในระบบแลกเปลี่ยนนักเตะนะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินมาถึง EP ที่ 6 กันแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับดาวิดลุย XI 570 ล้านครับ เคสผมทำไม่ได้นะครับบวก5 2ตัวผมมีแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ไปแลกเลย ไป โอ้โหเงินอีกแล้วครับ ชิบหายเอ้ย เป็นเงินครับ มันมีใครวะ น่าจะเงินนะครับ สัตว์ใครวะ300 ล้าน เจ๋งครับ ชิบหาย ใครเนี่ย บอลเมอร์ อะไรอะโอ้ ไม่รู้จักครับ แต่300 ล้าน ชิบหายครับ ขาดทุนครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และไม่พลาดคลิปใหม่ของผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย